ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เก้าร้อยสามแหวนตอนที่สอง พวกเจ้ายังจำข้อความที่สลักไว้บนกำแพงในกระท่อมหินนั้นได้หรือเปล่า อูเสือถามพร้อมกับหรี่ตาลง เชียวชูกับคนอื่นๆพยายามนึกทันที ผ่านไปครู่หนึ่งฮั่วเหยาก็เป็นคนแรกที่นึกออก เขาเงยหน้าขึ้นดวงตาเป็นประกายแสดงความเข้าใจ หืม เจ้ากำลังบอกว่าคนที่ติดอยู่ด้านล่างผาสุดสวรรค์เกี่ยวข้องกับแคว้นหยานงั้นหรือ จากนั้นอูเสวียก็เอาแหวนออกจากนิ้วแล้วส่งให้ฮั่วเหยากับคนอื่นๆตรวจสอบดูใกล้ๆ ในตอนนั้นพวกเขาทุกคนก็พบกับตัวอักษรจีนที่มีคำว่าหยาน เฮ้ย ข้าจำได้ว่าคนที่กล่าวถึงในข้อความพวกนั้นเป็นจักรพรรดิของแคว้นไหนสักแคว้น อย่าบอกนะว่าเขาเป็นจักรพรรดิองค์ก่อนของแคว้นหยานน่ะ เพราะเขาหายตัวไปจักรพรรดิองค์นี้ถึงได้ครองบัลลังก์งั้นหรอ เชียวชูรีบทำตาโตอีกครั้ง เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าแหวนที่อูเสวียบังเอิญหยิบมาจากด้านล่างของผาสุดสวรรค์จะเกี่ยวข้องกับแคว้นหยาน อืม ข้าว่าไม่ใช่ คำนวณจากเวลาที่ผ่านมาแล้ว ตอนที่ชายคนนั้นลงไปที่ผาสุดสวรรค์ นั่นมันก็เกือบหนึ่งร้อยปีมาแล้ว มันไม่เกินไปจากนั้นมากนักหรอก แต่ว่าอายุของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันไม่ตรงกับช่วงเวลานั้นเลย ฮั่วเหยาพูดขึ้นทันที พร้อมกับส่ายหัวอย่างไม่เห็นด้วย เฟยหยานก็หรี่ตาเหมือนกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก ครู่ต่อมาดวงตาของเขาก็ส่องประกาย หืม ข้านึกออกแล้ว สีหน้าของเฟยหยานตื่นเต้นขึ้นมาทันที เขามองไปยังอูเสียและพูดว่า ก่อนหน้านี้ข้าได้ไปสืบค้นข้อมูลของแคว้นหยานมา แล้วก็ไปได้ยินเรื่องของผู้ครองแคว้นรุ่นก่อนๆ โดยจักรพรรดิของแคว้นหยานองค์แรกของสายเลือดนี้ เป็นปู่ของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน แต่เดิมจักรพรรดิของแคว้นหยานเป็นพี่ชายของปู่ขององค์จักรพรรดิปัจจุบัน ที่จู่ๆวันหนึ่ง องค์จักรพรรดิองค์นั้นก็หายตัวไป จึงทำให้แคว้นหยานตกอยู่ในความวุ่นวายโกลาหลมาหลายปี นั่นจึงทำให้ปู่ขององค์จักรพรรดิปัจจุบันถูกเลือกขึ้นมาครองบัลลังก์เพื่อให้ประเทศมีความมั่นคง และเขาก็กลายเป็นจักรพรรดิองค์แรกของสายเลือดของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันนั่นเอง ดูจากเวลาที่เกิดเรื่องแล้ว ความเป็นจริงที่ว่าจักรพรรดิที่หายตัวไปน่าจะเป็นพี่ชายของปู่ขององค์จักรพรรดิปัจจุบันนั่นแหละ เขาคือจักรพรรดิที่จู่ๆก็หายตัวไป อืม ที่เจ้าพูดก็ฟังดูเข้าเค้านะ แต่นั่นมันก็นานมาแล้วนี่ มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ล่ะ ฟ่านฉัวรีบถามขึ้น พร้อมกับหันไปมองอูเสวีย อูเสวียก็เล่าให้พวกเขาฟังว่า เมื่อคืนตอนที่ข้าเจอมหาอมาตย์ในสวน ตอนแรกเราก็แค่ทักทายกันสองสามคำพอเป็นพิธี แต่พอเขาเห็นแหวนที่นิ้วของข้า เขาก็บอกเป็นนัยๆให้ข้ารีบออกไปจากแคว้นหยาน เขาพูดว่าถ้าข้ายังอยู่ที่นี่อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ ตอนแรกข้าคิดว่าเขาพูดถึงการพยายามลอบสังหารของมหาเสนาบดี แต่พอคิดดูดีๆแล้วข้าว่าเลยฟานอยากฆ่าข้าเพราะข้าเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่เพราะแหวนวงนี้ แต่สิ่งที่มหาอมาตย์เวินหยูพูดเมื่อคืน มันต้องเกี่ยวข้องกับแหวนวงนี้แน่ๆ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอันตรายที่มหาอมาตย์เวินหยูพูดถึง มันไม่เกี่ยวกับเล่ยฟานเลย อืม งั้นก็แปลก เพราะต่อให้แหวนนี้มันเกี่ยวข้องกับองค์จักรพรรดิของแคว้นหยานสักองค์จริงๆ แล้วแหวนนี้มันจะทำอะไรได้ล่ะ จะเป็นไปได้ยังไง ที่จู่ๆจักรพรรดิองค์ปัจจุบันจะพยายามฆ่าเจ้าเพียงเพราะแหวนเก่าๆวงหนึ่ง ข้าว่ามันไม่แปลกไปหน่อยหรอ ต่อให้อยากได้แหวนนั้นคืน เขาก็ขอเจ้าตรงๆเลยก็ได้นี่ เชียวชูนั้นยังคงไม่เข้าใจว่าแหวนเพียงวงเดียวนี้จะนำพาอันตรายอะไรมาให้ได้ เรื่องนั้นข้าก็ยังไม่กระจ่างนักหรอก แต่คำพูดของมหาอมาตย์เหวินหยูมันไม่ใช่เรื่องไร้เหตุผลแน่ๆ เขาต้องรู้อะไรบางอย่าง หรือมีเหตุผลให้คาดเดาถึงบางสิ่งได้ เพราะงั้นเขาถึงได้เตือนข้า อูเสียพูด ขณะที่สวมแหวนกลับเข้าไปที่นิ้ว แม้ว่าตอนนี้นางจะรู้แล้วว่า ต้นกำเนิดเดิมทีของแหวนวงนี้มาจากที่ไหน แต่นางก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมมหาอมาตย์เหวินหยูถึงบอกให้นางรีบไปจากแคว้นหยาน ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่เก้าร้อยสี่กองทหารราชองครักษ์หลวง ตอนที่หนึ่ง สำหรับเฟยหยานนั้น เขาคิดอยู่นาน แต่ทำยังไงก็ไม่สามารถหาความเชื่อมโยงของสถานการณ์นี้ กับข้อมูลที่เขารวบรวมมาได้เลย เขาไม่สามารถตรวจสอบแคว้นหยานในช่วงเวลาที่นานขนาดนั้นได้ นั่นจึงทำให้ข้อมูลที่เขามีไม่สมบูรณ์ และการที่สามารถหาข้อมูลของจักรพรรดิที่หายตัวไปมาได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าเก่งมากแล้ว พวกเขาจึงได้ปรึกษากันไปเรื่อยๆ จนฟ้าสว่าง เมืองหลวงกลับเข้าสู่ความเร่งรีบคึกคักอย่างที่เคยเป็นตามปกติ พอเถ้าแก่โรงเตี๊ยมตำหนักเซียนถามอูเสือกับคนอื่นๆว่าอยากจะรายงานเหตุลอบสังหารให้เจ้าหน้าที่ตรวจการของเมืองหลวงรู้ไหม เขาก็ถูกปฏิเสธเสียงเรียบ ในวันนั้น เย่ฉาได้ก่อกองไฟขนาดใหญ่ขึ้นมา เพื่อเผาศพคนทุกคนจนไม่เหลืออะไร ในขณะเดียวกัน ไม่ว่าแหวนวงนั้นจะซ่อนความลับอะไรเอาไว้ ตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่า เลยฟานกับองค์จักรพรรดิอยากให้อูเสือตาย ครั้งนี้พวกเขาอาจจะล้มเหลว แต่พวกเขาต้องพยายามอีกครั้งแน่ อย่างไรก็ตาม ขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าจะจัดการกับเรื่องของเลยฟ้านยังไง ทหารกลุ่มหนึ่งที่สวมชุดเกราะหนักเต็มยศก็เดินเรียงแถวไปตามถนนใหญ่ของเมืองหลวง ตรงไปยังโรงเตี๊ยมตำหนักเซียน เกิดอะไรขึ้น ที่ด้านนอกตำหนักเซียน เต็มไปด้วยเสียงเซ็งแซ่ของผู้คน พวกเขาที่กำลังคุยกันอยู่ก็รู้สึกถึงความวุ่นวายข้างนอก เชียวชูก็พุ่งไปที่หน้าต่างทันที และเห็นว่ามีกองกำลังทหารล้อมตำหนักเซียนอยู่ เฮ้ย มีทหารล้อมที่นี่เต็มไปหมดเลย เชียวชูรีบหันไปบอกทุกๆคน หืม เป็นไปได้ไหมว่า เลยฟานส่งทหารมาที่นี่น่ะ เฟยหยานรีบถามพร้อมกับขมวดคิ้ว จากนั้นก็เดินไปมองที่หน้าต่าง แต่เขาก็รู้ได้ทันทีว่าตัวเองเดาผิด นั่นไม่ใช่คนของอัครมหาเสนาบดี แต่เป็นกองทหารราชองครักษ์หลวง หืม ราชองครักษ์หลวงเหรอ กองทหารราชองครักษ์หลวงของแคว้นหยาน นำโดยผู้บัญชาการองครักษ์หลวง ซึ่งรับคำสั่งจากองค์จักรพรรดิเท่านั้น เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการมาอย่างกระทันหันของราชองครักษ์หลวงพวกนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับอัครมหาเสนาบดี แต่เป็นคำสั่งขององค์จักรพรรดิโดยตรง อืม ว่าแต่ว่าทำไมจักรพรรดิถึงส่งราชองครักษ์มาที่นี่ล่ะ อย่าบอกนะว่าคำพูดของมหาอมาตย์เป็นความจริงน่ะ เจ้าจักรพรรดิแก่นั่นตามล่าน้องอูเสวียเพราะแหวนเล็กๆธรรมดาวงเดียวเนี่ยนะ หลงลั่วยืนขึ้นพูดทันที พร้อมกับที่นางขมวดคิ้วและทำหน้างุนงงไม่พอใจ ราชองครักษ์หลวงมาถึงที่นี่เร็วมาก ตั้งแต่งานเลี้ยงจบจนถึงตอนนี้ มันก็ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง จักรพรรดิก็ส่งกองทหารออกมาแล้ว ดูจากความร้อนใจขององค์จักรพรรดิแล้ว ก็ยากที่พวกเขาจะมองสถานการณ์ในแง่ดีได้ การเคลื่อนพลของกองทหารราชองครักษ์หลวง ไม่เพียงแต่ทำให้อูเสือกับทุกๆคนระวังตัวเท่านั้น แต่มันยังดึงดูดความสนใจจากผู้คนในเมืองหลวงเป็นอย่างมาก กองทหารราชองครักษ์หลวงทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวังหลวง พวกเขาแทบจะไม่ปรากฏตัวที่อื่นในเมืองเลย การเล่นใหญ่ในวันนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากสำหรับทุกคน ผู้คนมากมายพากันอยากรู้อยากเห็น เมื่อพวกเขาเห็นกองทหารราชองครักษ์หลวงเคลื่อนพลมา ฝูงชนก็เดินตามกองทหารมา ก่อนจะพบว่าจุดหมายของกองทหารราชองครักษ์หลวงก็คือตำหนักเซียน เมื่อพูดถึงตำหนักเซียน มันก็เป็นแค่โรงเตี๊ยมธรรมดา แต่ในตอนนี้ตำหนักเซียนเป็นที่พักของผู้ชนะศึกประลองวิญญาณปีนี้ ที่มาจากสำนักศึกษาเฟิงหัวทั้งหมด ซึ่งผู้เข้าแข่งขันทั้งหกคนของสำนักศึกษาเฟิงหัว ต่างก็ได้หกอันดับแรกของศึกประลองวิญญาณไปอย่างไม่น่าเชื่อ พวกเขามีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่นอกจากนั้นแล้ว ตำหนักเซียนก็เกิดเรื่องโชคร้ายขึ้นมากมายด้วยเช่นกัน เพราะก่อนที่การประลองตัดสินสิบอันดับสุดท้ายจะเริ่มขึ้นไม่นานนัก ก็มีเจ้าหน้าที่ตรวจการของเมืองหลวงส่งคนมาเอาตัวอูเสวียไปจากตำหนักเซียน แม้ว่าสุดท้ายจะพิสูจน์แล้วว่าเป็นการเข้าใจผิด แต่มันก็ยังทำให้คนมากมายรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี และตอนนี้ กองทหารราชองครักษ์หลวงของแคว้นหยานก็มาด้วย ดูจากท่าทีเอาเรื่องของพวกทหารแล้ว พวกเขาไม่น่าจะมาที่นี่ด้วยเรื่องที่น่ายินดีเป็นแน่